สวัสดี FC นะครับ อยู่กับผมนะครับถูกใจสายช่าง อันนี้จะเป็น เครื่องซักผ้านะครับธรรมดานะครับอ่ะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ อาการแบบนี้เลย คือเปิดแล้ว มีเสียงมอเตอร์ค้างครับ แต่ไม่ทำงานนะครับเนี่ย เปิดแล้วมีเสียงมอเตอร์ค้างไม่ทำงาน ถอดปลั๊กก่อนนะครับ ถอดปลั๊กก่อน เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับเป็นเครื่องซักผ้ารุ่นนี้ จะเป็นถังคู่ จะเป็น อันนี้จะเป็นถังปั่นหมาดครับที่ไม่ทำงานส่วนถังซักอะทำงานอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าใครเจอปัญหานี้ก็ มา เช็คดูได้นะ ที่ผมสังเกตคือตอนนี้คือ ฝาปิดตัวนี้น่าจะมีปัญหาเนี่ย ฝาปิดตัวนี้มีปัญหาแล้วก็ช่างมันครับมันเป็นเก่าละเครื่องมันเก่าแล้ว ขอดูหน่อยครับตั้งกล้องหน่อย มาดู ข้างท้ายนะครับเปิดฝาท้ายออกมาแล้วก็มาดูนะครับ สังเกตเพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมผมเห็นแล้วนะ มาดูตรงนี้ เดี๋ยวผมไปชี้ให้ดูครับ ตรงนี้เลย นี่ มันยานนะเห็นไหม มันยานอันนี้คืออะไรเอ่ยใครFC คนไหนรู้ไหมคืออะไร มันคือสายเบรกนะครับ เนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่าเบรกนะครับในเมื่อมันยานนะครับถ้ามันยานเสร็จแล้วมันก็จะทำให้เบรกค้างนะครับเพื่อนๆมาดูใกล้ๆเลยนะครับ เห็นไหมมันยานหมดแล้ว ปกติแล้วอะเวลาเราปิดฝาครับเวลาเราปิดฝาข้างบนเนี่ยเวลาเราปิดฝาข้างบนเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะต้องตึงครับตึงมากเลยเพื่อที่จะให้เบรกปลดออกจาก มอเตอร์นะครับเบรกจะปลดออกจากมอเตอร์มอเตอร์ก็จะเป็นอิสระนะครับ เมื่อตอนนี้ มอเตอร์มันหมุนไม่ได้แล้วเห็นไหมเอามือล้วงเลยถอดปลั๊กก่อนนะเอามือจับหมุนตรงนี้เลยเนี่ยตรงแกนเนี่ยหมุนไม่ได้มันฝืดอ่ะเห็นไหมเพราะว่าเบรกมันค้างเบรกมันค้างเพราะว่าสายเนี่ยมันยานเห็นไหม แล้วก็ผมว่าหน้าข้างบนนั้นน่าจะมีปัญหาแล้วเราจะแก้วิธีโดยการเราจะมัดเอานะครับ พูดง่ายๆเลยเอา เนี่ยมันจะเป็นขาเบรก เราจะทำยังไงก็ได้ให้ขาเบรกมันแอ้ออกแบบนี้เห็นไหม ถ้าขาเบรกมันแอ้ออกแบบนี้ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นอิสระนะครับเนี่ย ตัวมูเล่ตัวมอเตอร์ก็จะเป็นอิสระมันก็จะทำงานปกติ ง่ายๆเลยไปหาของมานะครับ ก็ นี่เลย ผมไปหาครีมมาแล้ว ผมจะหาสายไฟแล้วกับครีมนะครับมามัดตึงไว้เลยนะครับมัด ตรงนี้ไว้นะครับเราจะไม่ใช้เบรกแล้วจะไม่ใช้เบรกแล้วช่างมันนะเครื่องซักผ้ามันเก่าแล้วถ้าใครจะซ่อมก็ซ่อมได้นะแต่ ไม่อยากซ่อมประหยัดงบก็วิธีนี้ก็ได้แต่เวลา เราปั่นแมทอยู่ เราอย่าไป เวลาเสร็จแล้วให้เครื่องมันหยุดเองนะครับอย่าไปเปิดเอามือล้วงเข้าไปนะครับอันตรายเดี๋ยวขอมัดก่อนนะครับเนี่ยผมจะมัดตรงนี้ มัดตรงนี้กับตรงนี้ให้มันแอ้ออกแบบนี้เห็นไหมอันนี้ขาเบรกนะเนี่ยมัดขาเบรกให้มันอ้าออกแบบนี้เดี๋ยวผมขอมัดแป๊บนึง เอาแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการมัดแล้วนะครับ ทำการดึงออกมา ดึงขาเบรกออกมาแล้วก็หาลวดหาอะไรก็ได้มัด แล้วก็เรามาหมุนตรงนี้ ผมจะหมุนให้ดูนะ ไม่ถนัดอีกแล้ว หมุนตรงนี้ จับตรงนี้หมุนเล่นดู สังเกตดูดีๆนะ หมุนได้แล้วเห็นไหม มันจะจับหมุนได้ ปกติเลย จับได้หมุนเป็นปกติแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเสียบไฟแล้วก็ เทสดูกันนะครับ ว่ามันจะทำงานปกติไหม อันนี้ก็เป็นวิธี ง่ายๆก่อนนะครับ เวลาใครเจอเหตุการณ์แบบนี้คืออาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ลองเช็คดูก่อนนะครับ ว่าเบรกมันค้างหรือเปล่า ถ้าเบรกมันค้างอ่ะ เอามือจับ ตรงแกนมอเตอร์นี้หมุนดู ถ้ามันไม่หมุนแสดงว่าเบรกค้างใช้วิธีตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไป ยังไม่ต้องไปอะไรมากมาย เดี๋ยวก็จะลองเสียบปลั๊กก่อน เรียบร้อยเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ทำการ เปิดมอเตอร์นะครับเปิดสวิตช์เลย ระวังไฟด้วยนะครับอย่าไปจับนะเวลาเสียบปลั๊กแล้วอ่ะเอาละครับ ผมจะเปิดแล้วนะ1 2 3ติดไหม แล้วครับเกิดปัญหาแล้วครับ แคปหายนะครับ ผมก็ว่าเอ๊ะทำไมไม่หายแคปหายนะครับเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับพอดี มีคนเก็บนะครับไปเจอมาแล้วพอดี ยายเขาเก็บไว้นะครับดีนะไม่เอาไปทิ้งถังขยะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ใส่แคปกันก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไป test กันนะครับเนี่ยก็มัดแล้วผมก็เอ๊ะทำไมมอเตอร์ไม่ดังนะไม่หมุนนะเมื่อกี้ พอดีลืมใส่แคปนะครับผมถอดแคปไว้แล้วก็พอดีหาไม่เจอเมื่อกี้ เดี๋ยวประกอบแคปกันก่อนนะครับตามสีเลยเนี่ยจะมี สีมันจะบอกนะมันเก่าแล้วถ้า เครื่องซักผ้าใหม่มันจะมีจุดให้ใส่ตามสีสีสายตามสีเลยนะครับเดี๋ยวขอใส่ก่อนนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับนี่เห็นไหมใส่ตามสีเสร็จแล้วมอเตอร์ก็ พร้อมที่จะทำงานนะครับนะขออนุญาตเสียบปลั๊กก่อนถอดปลั๊กด้วยเมื่อกี้เพราะว่า กลัวนะครับ เดี๋ยวไฟจะดูดนะครับ เสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กเสร็จแล้วเอานะครับเอาใหม่นะครับ1 2 3หมุนแล้วนะครับเห็นไหม หมุนแล้ว เป็นปกตินะครับเห็นไหมก็จะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆมันก็ซักปกติของมันตอนนี้แรงแล้วเห็นไหม แรงแล้วเห็นไหม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เยี่ยมเลย กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับแรงเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า เราได้เอาสายไฟนะครับมัดตรงนี้ไว้ ผมเอาสายไฟมัดตรงนี้ไว้ให้เบรกมันเป็นอิสระนะครับ ก็โอเคนะครับ ใช้งานได้เป็นปกติถอดปลั๊กก่อนช่างมันนะครับ เวลาปั่นแห้งเนี่ยก็ให้มันหยุดเองแล้วค่อยเอามือล้วงเอาผ้าไปตากนะครับ โอเคถอดปลั๊กแล้วปิดไฟแล้วก็ให้มันหยุดเอง แล้วก็เป็นการ save ได้ด้วยไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับเวลาใครเจอปัญหานี้นะถ้าเป็นปัญหาแบบนี้นะคือ ได้เลยแต่เมื่อกี้ผมทำแคปหายไม่รู้ว่าแคปหายไปไหนผมหามาได้ละ ก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ